ธรรมชาติมันสร้างมานะเนาะ
แล้วแล้วอยู่บนนู้นมีคนมีเป็นโบสถ์หรือเป็นบ้านคน
มัน เป็นโบสถ์เขาก็ขึ้นไปมีบ้านคนด้วย สวยไหมพี่ไม่ค่อยมีรูปส่งลงเด้อ เดี๋ยวไปค้นหาเอาผ้าถุงบ้านเราด้วย
มาก็มี
อืมเขาเตรียมแล้วไง
แล้วฝนจะตก เฮ้ยอะไร
ฮะ มองไม่เห็นแล้วไปกลับบ้าน
เจ๊หนาวแล้วไม่เอาเสื้อ
กี่ทุ่มแล้ว สี่โมงครึ่งโหเราทำเวลาดีมากเลยนะวันนี้ เฮ้ย ทำไมมันน่ารักจังเลยตรงนั้นเป็นอะไรอ่ะ
ไหน
ก็เป็นบ้านคนอยู่เนี่ย
บ้านคนนะ
เขาอยู่อยู่นะนะ เป็นร้านอาหาร เจ๊ไปไหนแล้วเจ๊น่ะ
ใคร อ๋อเด็กน้อย เออ
เดี๋ยวหนาว
ฝรั่งก็ยังใส่เสื้อกันหนาวมาเลยเจ๊เอ้ย ข้างล่าง
รถมาจอดอยู่สายนี้ไม่ใช่เหรอ
เข้าห้องน้ำปะล่ะ
เขาคือจะไปอดน้ำใช่เนาะฮะ
เออก็ยังว่า
เขามาเอาไปใช่ได้ไหมนี่
ขึ้นขึ้นรถไฟเล่นไหมล่ะเจ๊ หนูว่าเข้าห้องน้ำเดินไปข้างล่างหนูจะไปเข้าห้องน้ำข้างบน ห้องมันมีห้องน้ำอันนึงอยู่นี่ไหมฮะ
ไป
แต่ว่ามันมีข้างรถคันอันหนึ่ง
ไป เข้าห้องน้ำตรงนี้
ได้ได้
มันจะไม่สะอาดตรงนี้
ใช่ นี่ดูต้นผงด้วยใช่ไหม ต้นปง
ปงปง
ต้นปง
ปรง
ปรงปรง
ทางไหนจะลงข้างล่างนี่ลงข้างเดินข้างบนแล้ว
จะไปเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำมันก็อยู่กับรถเรา
แต่ว่าอยากเข้าตรงนี้ เมื่อกี้ถ่ายเราเด้ตรงเนี้ย เอาได้ป้ายยังไงพี่หวันน่ะ
ได้แล้ว โอ้โห เสียงหาว่าถ่ายติดไหม